เมื่อดูคลิปนี้จบนะ สิ่งที่คุณจะได้คือ 1. วาดเส้นจิบีได้ 2. ระบายสีน้องก็ได้ และ 3. รู้วิธีดึง character ให้ออกมาแล้วรู้ว่า เนี่ยแหละแนนโนจากเด็กใหม่ซีซั่น2 เอ๊ะ ว่าไงนะ ทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมหรอ
อ้อมเนยเสียงหวานขึ้นละสิ <laughs> เปล่าหรอกจริงๆก็คือมันเป็นความฝันที่เคยบอกไว้ตอนต้นปีว่าอยากจะให้ช่องเราเนี่ยมีนักวาดมาร่วมแจมด้วยเยอะๆ วันนี้ก็เป็นจริงแล้วเนยขอแนะนำคุณเอิญแต่สะกดลอลิงแบบนี้นะ ก็ฝากคุณเอิญไว้อ้อมใจชาวเบเทอร์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ต่อได้เลย
<laughs> วันนี้นะตั้งใจมาช่วยทุกคนเต็มที่เลยค่ะ ก็ขอให้ได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้ไปนะ งั้นเริ่มขั้นตอนแรกเลย ก็คือการวาดน้องก้อนค่ะ แต่ก่อนวาดเลยเรามาทำความเข้าใจก่อนนะว่า วงกลมแรกหรือก้อนด้านบนเนี่ยจะแทนด้วยส่วนหัวของตัวละครส่วนวงกลมด้านล่างจะแทนด้วยลำตัวทั้งหมด นิดนึงว่าขนาดของจิบิที่วาดจะขึ้นอยู่กับน้องก้อนนี้ด้วย ตอนวาดก็วาดตามความถนัดเลย ถ้าใครวาดวงกลมได้ก็วาดเลย2ก้อนแบบนี้ หรือถ้าใครไม่อยากวาดเองก็สามารถใช้เครื่องมือในการสร้างขึ้นมาได้เหมือนกัน ซึ่งโปรแกรมที่เอิญใช้อยู่คือ Clip Studio Paint ตัวนี้จะมีค่ารายเดือนอยู่ที่เดือนละ 139 บาท เครื่องมือสำหรับวาดจะอยู่ข้างๆตรงนี้เลย ชื่อ Figure 2 จะเป็นเครื่องมือใช้สร้างรูปร่างต่างๆ ทั้งวงกลมเส้นตรงแล้วก็สี่เหลี่ยมเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้น้องวงกลม2ก้อนต่อกันแบบนี้ เหมือนตุ๊กตาหิมะเลยเนาะ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนที่1แล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะขั้น2ค่ะ ในขั้นนี้จะเป็นการเติมโครงร่างให้น้องก้อนนั่นเอง เรามาเริ่มที่ส่วนหัวก่อน หรือก็คือน้องก้อนด้านบน โดยแนนโนที่เราจะวาดกันเขามีใบหน้ารูปไข่ แต่การวาดจิบิจะเน้นไปที่การวาดให้ดูอ้วนๆกลมๆเนาะ เพราะงั้นเราจึงจะวาดออกมาแบบนี้ ให้น้องดูมีแก้มหน่อยจะได้ดูน่ารักมากขึ้น มากับน้องก้อน2ในขั้นนี้จะมีทริคนิดนึงเพื่อช่วยในการวาดเพื่อให้ดูสมส่วนขึ้นด้วยก็คือการขีดเส้นแบ่งครึ่งแบบนี้ หรืออาจจะให้ต่ำลงมาหน่อยเพื่อแบ่งเป็นลำตัวช่วงบนแล้วก็ลำตัวช่วงล่าง จากนั้นก็จะเป็นลำตัวแล้วเหมือนเดิมเลย แนนโนจะค่อนข้างเพรียว เลยจะวาดให้ออกมาเพียวๆตามด้วย ตอนนี้บางคนอาจจะคิดในใจว่าส่วนลำตัวนี่ฉันวาดได้สุดปังเลยนะ แต่พอวาดมือกับเท้า โอ้ยสุดพัง แต่ไม่ต้องห่วงไปวาดมือแบบจิบิลองใส่แค่นิ้วเล็กๆแบบนี้ได้เลย ง่ายมาก แห่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าใครคิดว่ายังไม่จุใจหรืออยากดูตัวอย่างฟรีคอร์สวาดจิบิแบบละเอียด หรือลงคอร์สราคาโปรก็ติดต่อแอดมินได้ที่ LINE ที่ขึ้นภาพเลย
มาเชื่อขายเก่งฉันเองแหละ
แฮ่ <laughs> เย้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วไม่นานเลยใช่ไหมคะ เป็นการเติมรายละเอียดอื่นๆให้น้องก่อนกลายเป็นร่างแนนโนโดยแนนโนเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มากๆ ก็คือผมตรงยาวประบ่าแล้วก็มีหน้าม้าแบบนี้ เวลาวาดตาเอิญจะวาดเส้นโค้งดวงตากว้างๆ แล้วก็วาดตาเส้นหนาๆ มันจะทำให้ดวงตาดูโตแล้วก็น่ารัก และจะวาดหางตาชี้ขึ้นด้วย เพราะแนนโนตาค่อนข้างเรียวและเฉี่ยว วาดแบบนี้จะทำให้ตาดูเรียวขึ้นได้ ถ้าอยากให้ดูหวานขึ้นอีกก็วาดขนตาเส้นเล็กๆใส่เพิ่มได้นะ หรือถ้าใครยังไม่จุใจเอิญอยากลองให้คุณลองดูที่คลิปเก่าในช่องที่ขึ้นไว้บนการ์ดด้านบนนี้ มีสอนวาดตาไว้ด้วยล่ะ มาที่ปากแล้วลักษณะของนางที่เห็นชัดสุดก็คงหนีไม่พ้นยิ้มมุมปาก เพราะงั้นเราก็จัดตามนี้เลยดูเป็นแนนโนขึ้น10 เท่า ต่อไปเป็นชุดที่จะวาด อันนี้เอามาจากตอนที่2 ซึ่งเอิญชอบตอนนี้มากเลย เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องความรัก <laughs> ก็คือเอิญชอบอะไรรักๆอ่ะ ยิ่งพูดถึงวัยเรียนแล้วมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมที่แบบรักกุ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้ นึกแล้วก็เขิน ตอนนั้นเอิญถึงกับขอให้คนที่ชอบติวสอบให้เลยด้วยนะ ทั้งๆที่เอิญก็ทำได้ ร้ายมากๆ <laughs> ยังไม่จบจะแอบแถมเรื่องลงสีให้ อย่าไปบอกคุณเนยนะ ก็คือตอนลงสีตาเอิญจะเอาสีเนื้อเนี่ยไประบายบนขนตาด้วย แบบนี้จะทำให้ตาของเราดูมีมิติขึ้นอีก และเอิญก็จะเอาไปเติมตรงส่วนแก้ม หรือว่าตรงปลายผมจะทำให้หน้าของตัวละครนี้ดูสว่างขึ้นได้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะแนนโนของเราเป็นไงคะ น่ารักมากเลยใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆชาวเวเทอร์ที่เข้ามารับชมและรับฟังด้วยกันมากๆเลย คลิปแรกของเอิญเลย ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ พร้อมปรับปรุงค่ะ คลิปหน้าเอิญจะมาสอนอะไรอีกก็รอติดตามกันนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
บายทุกคนเด้อ